ขณะนี้คุณกำลังรับฟังรายการ ท่องโลกไบเบิล ทางช่อง BibleStep เดินทางไปสู่เรื่องราวที่สนุกและน่าค้นหาในโลกพระคัมภีร์ไบเบิลไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับท่องโลกไบเบิลทาง Bible Steps นะคะ รายการฟังสบายๆ คุยเรื่องพระคัมภีร์แบบเจาะลึกนิดนึงค่ะ นี่เราเดินทางกันมาถึงครั้งที่ สิบแปด แล้วนะคะ แต่ว่าเนื้อหาในปฐมกาลนี่เอ่อไปเร็วเหมือนกัน ตอนนี้เรากำลังจะเข้าบทที่ สิบเก้า แล้วค่ะ
ใช่ครับ เนื้อหากำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลย โดยเฉพาะหลังจากบทที่ สิบแปด ที่ผ่านมา
วันนี้ก็คุยกันสนุกๆเหมือนเดิมนะคะ มีเรื่องน่าสนใจน่าตกใจ
ครับผม บทนี้มีประเด็นที่เอ่อค่อนข้างแรงเหมือนกันครับ
ก่อนเข้าบท สิบเก้า เอ่อทวนนิดเดียว ตอนท้ายบท สิบแปด ใช่ไหมคะ ที่พระเจ้าบอกอับราฮัมว่าจะลงไปดูเมืองโสโดมกับโกโมรา เพราะว่าเสียงเรื่องบาปนี้ดังมาก
ครับ แล้วอับราฮัมก็ ทูลต่อรอง
ใช่ใช่ต่อรองใหญ่เลยจาก ห้าสิบ คนเหลือ สี่สิบ ลดไปเรื่อยๆ จนถึงแค่ สิบ คน
ครับ พระเจ้าก็ตรัสว่าถ้าเจอสิบคนก็จะไม่ทำลายเมืองนั้น
แล้วพระองค์ก็เสด็จไป อับราฮัมก็กลับบ้านทิ้งท้ายไว้ว่า แล้วจะเจอไหมนะสิบคนเนี้ย
เปิดบท สิบเก้า มาข้อแรก ก็เหมือนจะได้คำตอบไกลๆแล้วล่ะครับ
ยังไงคะ
ข้อหนึ่งบอกว่าทูตสวรรค์สององค์ครับ ก็คือสององค์จากสามคนที่ไปหาอับราฮัมนั่นแหละ เดินทางมาถึงเมืองโสโดมตอนเย็น แล้วก็ไปเจอโลตหลานของอับราฮัมกำลังนั่งอยู่ที่ประตูเมืองพอดี
อ๋อ การนั่งที่ประตูเมืองนี่มีความหมายพิเศษไหมคะ เหมือนเคยได้ยินว่ามันเป็นเอ่อศูนย์กลางอะไรแบบนี้
ใช่ครับ ประตูเมืองสมัยโบราณนี่สำคัญมาก เป็นที่ที่คนมาพบปะพูดคุยทำข้อตกลง หรือแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ปกครองเมืองก็นั่งตัดสินคดีความกันตรงนั้น การที่โลตนั่งอยู่ตรงนั้นก็อาจจะบ่งบอกสถานะบางอย่างได้เหมือนกันครับ
พอโลตเห็นทูตสององค์นี้ปุ๊บ ทำไงต่อคะ
โลตนี่รีบลุกไปต้อนรับเลยครับ ก้มหน้าลงถึงดินเลย แสดงความนอบน้อมสุดๆ เหมือนที่อับราฮัมทำเลย
อืม แต่ดูเหมือนโลตจะเร่งรีบกว่านิดนึงไหมคะ ชวนเข้าบ้านทันทีเลย ขอให้ล้างเท้าค้างคืนก่อน
สังเกตได้ดีครับ ดูเร่งรัดนิดหนึ่งจริงๆ ตอนแรกทูตก็บอกว่า เอ่อ ไม่เป็นไรจะค้างที่ลานเมืองที่ถนนนี่แหละ แต่โลตไม่ยอม
ไม่ยอมค่ะ
รบเร้ามากๆเลย จนทูตสององค์ก็เลยอ่ะ ยอมแวะเข้าบ้านด้วย
แล้วโลตก็จัดเตรียมอาหารให้เป็นขนมปังไร้เชื้อ แสดงว่าก็ให้เกียรติอย่างดีถึงจะดูเร่งรีบก็เถิดนะคะ
ครับผม ให้เกียรติเต็มที่ตามธรรมเนียมเลย
แต่แล้วเรื่องใหญ่ก็เกิดจนได้นะคะ นี่คือแบบโห
ใช่ครับ ก่อนที่ทูตจะได้นอนเลยนะ พวกผู้ชายชาวเมืองโสโดม
ไม่ใช่แค่กลุ่มเดียวนะคะ แต่บอกว่าทุกคนทั้งหนุ่มทั้งแก่จากทุกสารทิศ
ใช่ครับ ใช้คำว่าทุกคนและทุกสารทิศเลย คือมากันหมดทั้งเมืองจริง ๆ มาล้อมบ้านโลดไว้
แล้วก็ตะโกนเรียกโลทถามหาแขกที่มาหา บอกว่านำเขาออกมาให้พวกเรา พวกเราจะได้สมสู่กับเขา
คำว่าสมสู่ในบริบทนี้คือชัดเจนมากครับ พระคัมภีร์บางฉบับอาจใช้คำว่าเกี่ยวข้องด้วย แต่มันหมายถึงการล่วงละเมิดทางเพศแบบรุนแรง เป็นการแสดงออกถึงความเสื่อมทรามทางศีลธรรมของเมืองนี้แบบ เอ่อ สุดขีดจริง
น่ากลัวมากค่ะ นี่คือคนทั้งเมืองเห็นดีเห็นงามกับการจะรุมทำร้ายแขกแบบนี้หรอคะ
ๆ มันสะท้อนภาพนั้นเลยครับ ว่าความบาปมันครอบงำเมืองนี้ไปหมดแล้วจริงๆ
แล้วโลททำยังไงคะ เจอสถานการณ์กดดันขนาดนี้
โลตก็พยายามปกป้องแขกนะครับ เขาออกไปหาพวกนั้นข้างนอก แต่ปิดประตูไว้ข้างหลัง แล้วก็วิงวอนว่า พี่น้องทั้งหลาย อย่าทำชั่วช้าอย่างนี้เลย
แล้วเขาก็เสนอสิ่งที่เอ่อฟังแล้วช็อกมากเลยค่ะ
ใช่ครับ นั่นคือจุดที่เอ่อน่าสะเทือนใจมาก โลตเสนอยกบุตรสาวสองคนที่ไม่เคยสมสู่กับชาย ให้ฝูงชนแทน
เสนอลูกสาวตัวเอง
ครับ บอกว่าอยากจะทำอะไรกับลูกสาวเขาก็ทำไปตามใจชอบ แต่อย่าทำอะไรแขกของเขา เพราะมาอยู่ใต้ชายคาเขาแล้ว ต้องปกป้อง
โอ้ยฟังแล้วแบบคือเข้าใจว่าวัฒนธรรมสมัยนั้น การปกป้องแขกสำคัญมากจริง ๆ นะคะ แต่การเสนอลูกสาวนี่มันมันผิดมากๆในมุมมองเราตอนนี้เลย
ผิดแน่นอนครับ มันสะท้อนสองอย่าง อย่างแรกคือค่านิยมเรื่องเกียรติและการปกป้องแขกที่เข้มข้นมากในยุคนั้นจริง ๆ แต่ขณะเดียวกันมันก็แสดงถึงทางเลือกที่บีบคั้นสุดๆของโลตและความเสื่อมทรามของสังคมรอบตัว ที่มันกดดันให้คนดีๆ ซึ่งพระคัมภีร์ใหม่ก็ยืนยันว่าโลตเป็นคนชอบธรรมนะครับ ต้องคิดหาทางออกแบบนี้ออกมา ซึ่งมันก็ยังเป็นการตัดสินใจที่ผิดอยู่ดี
มันแสดงว่าสถานการณ์เลวร้ายมากๆจริงๆเนาะแล้วพวกชาวเมืองยอมรับข้อเสนอนี้ไหมคะ
ไม่เลยครับ พวกนั้นยิ่งโมโหใหญ่เลย ตะคอกกลับมาว่าถอยไป ข้อเก้า แล้วก็พูดใส่โลตประมาณว่า ไอ้คนต่างถิ่นเอ้ย มาใส่อยู่ดีๆ แล้วจะมาทำตัวเป็นผู้พิพากษาตัดสินพวกเราหรอ
โอ้โห มีขู่ด้วยว่าจะทำร้ายโลทให้หนักกว่าแขกอีก
ใช่ครับ แล้วก็กรูเข้ามาเลย ผลักโลตอย่างแรง ตั้งใจจะพังประตูเข้าไปให้ได้
สถานการณ์คือวิกฤตสุดๆแล้ว
จังหวะนั้นเองครับที่ทูตสวรรค์ต้องเอ่อต้องแทรกแซงแล้ว
ทำยังไงคะ
ทูตก็ยื่นมือออกไปจากในบ้านดึงตัวโลตกลับเข้ามา แล้วก็ปิดประตูทันที
แล้วพวกข้างนอกล่ะคะ
ทูตก็ทำการอัศจรรย์ครับ ข้อ สิบเอ็ด ทำให้พวกผู้ชายทั้งหมดที่อออยู่หน้าประตูบ้านน่ะ ไม่ว่าจะผู้ใหญ่ผู้น้อย คือตาบอดไปเลย
ตาบอด โอ้โห
ครับ ตาบอดแบบว่ามองไม่เห็นคลำหาประตูเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนเหนื่อยอ่อนล้มเลิกกันไปเอง
เหมือนเป็นการลงโทษเบื้องต้นเลยนะคะ ตาบอดทางกายเพราะตาใจมันบอดไปแล้วกับการทำชั่ว
ใช่เลยครับ เป็นการช่วยเหลือจากสวรรค์โดยตรง ปกป้องโลตแล้วก็เป็นการเริ่มต้นพิพากษาเมืองโสโดมไปในตัว และมันก็พิสูจน์ให้เห็นชัดเจนต่อหน้าทูตสวรรค์เลยว่า ความชั่วร้ายของเมืองนี้มัน เอ่อมันเกินเยียวยาแล้วจริง
สรุปเหตุการณ์ตอนนี้ก็คือทูตสวรรค์มาถึงโสโดม โลตต้อนรับอย่างดี แต่ก็ดูเหมือนจะกังวลอะไรบางอย่าง แล้วความชั่วร้ายของชาวเมืองก็เปิดเผยออกมาแบบเต็มๆเมื่อคนทั้งเมืองเลยนะคะ มารวมตัวกันจะทำร้ายแขก
ๆ ครับ โลตพยายามปกป้องด้วยวิธีที่เอ่อน่าเศร้าและผิดพลาด แต่สุดท้ายทูตสวรรค์ก็เข้ามาแทรกแซงช่วยเหลือโลตแล้วก็เริ่มลงโทษชาวเมืองด้วยการทำให้ตาบอดไปก่อน
เป็นฉากที่เข้มข้นแล้วก็เห็นภาพความเสื่อมทรามชัดเจนจริงๆค่ะ
ครับ เรื่องราวตอนนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า เมื่อสังคมปล่อยให้ความบาปมันกัดกินจนกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปแล้วเนี่ย แม้แต่คนดีๆ ก็อาจถูกสถานการณ์บีบคั้นให้ตัดสินใจในทางที่ผิดพลาดมากๆได้เหมือนกัน และมันก็เป็นการปูทางไปสู่เอ่อการพิพากษาครั้งใหญ่ที่เราจะได้เห็นกันต่อไปในบทนี้นี่แหละครับ
เรามาดูกันต่อ หลังจากทูตสวรรค์ทานอาหารที่บ้านโลตเสร็จ ก็ถึงเวลาที่สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นทันทีเลยนะคะ
ใช่ครับ ตึงเครียดมากๆ กับภารกิจสำคัญที่ต้องให้สำเร็จให้ได้
อืม
ทูตสวรรค์แจ้งโลดอย่างตรงไปตรงมาเลยครับ
ค่ะ
บอกว่าพระเจ้าส่งพวกเขามาทำลายเมืองโสโดม
โอ้โห
พระเสียงคร่ำครวญเรื่องความชั่วร้ายของเมืองนี้ ดังไปถึงพระองค์แล้วจริงๆ
ค่ะ
คำสั่งก็ชัดเจนมาก ให้โลดพาครอบครัวแล้วก็ใครก็ตามที่เป็นพวกพ้องของเขาเนี่ย ออกไปจากเมืองนี้ด่วนที่สุด
ฟังดูเหมือนเป็นคำสั่งที่ เออไม่มีเวลาให้ลังเลเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่มีเวลาเลย
โลดก็ทำตามทันทีนะคะ ไปเตือนลูกเขย
ครับ
แต่ผลลัพธ์กลับ เออน่าประหลาดใจมาก ลูกเขยคิดว่าพ่อตากำลังล้อเล่น
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
จริง ๆ ค่ะ นึกถึงเวลาเราพยายามเตือนเพื่อนเรื่องสำคัญมากๆ แต่เพื่อนกลับหัวเราะ แบบว่า อย่ามาอำหน้าอะไรแบบนั้นเลย
อารมณ์นั้นเลยครับ
มันคงทำให้โลดใจเสียไม่น้อยเลยนะคะนั่น
เป็นสถานการณ์ที่สะท้อนอะไรหลายอย่างนะครับ คืออาจจะเพราะพวกเขาไม่เชื่อในอำนาจพระเจ้าจริง ๆ หรือเปล่า
อืม
หรืออาจจะมองไม่เห็นความเลวร้ายของเมืองที่ตัวเองอยู่จนชินแล้วมั้งครับ แบบว่า
ชิงไปแล้ว
ใช่ครับ หรืออาจจะแค่ประเมินสถานการณ์ต่ำไป พอถึงรุ่งเช้า
ค่ะ
ทูตสวรรค์ต้องมาเร่งอีกรอบเลย เตือนว่าถ้าชักช้าเนี่ยทั้งโลดภรรยาและก็ลูกสาวสองคนก็จะถูกทำลายไปด้วยนะ
แต่โลดก็ยังลังเลอีก เขายังคงอ้อยอิ่งอยู่เลย
ครับอ้อยอิง
คือสถานการณ์มันวิกฤตสุดๆแล้วนะคะตอนนั้น
วิกฤตมาก
ทูตสวรรค์เลยต้องลงมือเองเลย คว้ามือโลดภรรยาแล้วก็ลูกสาวทั้งสองคน
ใช่ครับ ดึงออกมานอกเมืองเลย
ดึงออกมาเลย ข้อความระบุชัดเลยนะคะว่านี่เป็นเพราะพระเมตตาของพระเจ้าแท้ๆเลยที่ช่วยเขาออกมา
จริงๆครับ และคำสั่งที่ตามมาก็เด็ดขาดมาก
ค่ะ
ว่ายังไงครับ
หนีเอาชีวิตรอด อย่าเหลียวหลัง อย่าหยุดที่ราบ หนีไปยังภูเขา มิฉะนั้นจะพินาศ
โอ้โหคำสั่งชัดเจนมาก ห้ามเด็ดขาดเลย แต่ลอตก็ยังยังจะต่อรองอีก
เอาต่อรองอีกเหรอคะ
ครับ เขาขอไปหลบที่เมืองเล็กๆ ชื่อโสอา
อ๋อ เมืองโสอา
ครับให้เหตุผลว่า กลัวจะหนีไปถึงภูเขาไม่ทัน กลัวตายกลางทางเสียก่อน
ดูเหมือนโลทยังมีความกลัวแบบว่าความกลัวแบบมนุษย์มากๆอยู่นะคะ
ก็ยังกลัวอยู่ครับ แต่ทูตสวรรค์ก็ยังเมตตานะครับ
ค่ะ
ยอมรับคำขอว่าจะไม่ทำลายเมืองโสอานั้น
ใจดีเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ พอลอตเข้าไปถึงเมืองโสอาอย่างปลอดภัย ก็นั่นแหละครับ ถึงเวลาที่พระเจ้ากำหนดไว้
ถึงเวลาแล้ว
ใช่ครับ ทันทีที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเลย พระเจ้าก็ทรงบันดาลให้ไฟแล้วก็กำมะถันจากฟ้าตกลงมา
โห
ตกลงมาทั่วเมืองโสโดมแล้วก็โกโมรา รวมถึงที่ราบทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งชาวเมืองพืชพันธุ์ไม่เหลือซากเลยครับ
โห
เป็นภาพการพิพากษาที่น่าเกรงขามแล้วก็สมบูรณ์แบบจริงๆ
แล้วก็มาถึงฉากที่แบบว่าทุกคนจำได้มากที่สุดเลย
ใช่ครับ ฉากสำคัญ
ภริยาของโลทที่เดินตามหลังมา เหลียวกลับไปมองเมืองที่เพิ่งหนีมา
เหลียวหลัง
แล้วเธอก็กลายเป็นเสาเกลือทันทีเลย ทำไมกันนะ ทั้งที่ได้รับคำเตือนชัดเจนแล้ว
นั่นสิครับ
การเหลียวหลังครั้งนั้นมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่คะ เสียดายบ้านเหรอ หรือว่าไม่เชื่อจริงๆ
พระคัมภีร์ไม่ได้ระบุเหตุผลตรงๆนะครับ แต่การกระทำนั้นคือการฝ่าฝืนคำสั่งอย่างชัดเจนเลย
ชัดเจนมาก
ครับ นักวิชาการหลายท่านก็ตีความว่าอาจจะเกิดจากความผูกพันกับชีวิตเดิมๆ ความเสียดายทรัพย์สิน
อ๋อ
หรืออาจเป็นสัญลักษณ์ว่าใจของเธอยังคงอยู่ที่โสโดมอยู่เลย ไม่ได้จากมาจริงๆ แม้ว่าร่างกายจะหนีออกมาแล้ว
เหมือนตัวออกมาแต่ใจยังอยู่นะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ มันเป็นเส้นบางๆจริงๆนะครับ ระหว่างการรอดพ้นกับการถูกพิพากษา
อืม
ซึ่งตรงข้ามกับอับราฮัมเลยนะครับ ที่ในตอนเช้าเขามองดูเหตุการณ์จากที่ไกลๆ
ค่ะ
เห็นควันไฟพวยพุ่งขึ้นมา เหมือนจากเตาหลอมใหญ่เลย
และข้อ ยี่สิบเก้า ก็สรุปปิดท้ายได้น่าสนใจมากเลยนะคะว่าที่โลทรอดมาได้เนี่ย เป็นเพราะพระเจ้าทรงระลึกถึงอับราฮัม
ใช่ครับ ตรงนี้สำคัญมาก
แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์แล้วก็การทูลขอของอับราฮัมก่อนหน้านี้มีผลอย่างมากจริงๆนะคะ
มีผลมากครับ ตอนนี้เราก็ได้ทบทวนเหตุการณ์สำคัญตั้งแต่คำเตือน การหนี
การทำลายล้าง
แล้วก็ผลลัพธ์ของการไม่เชื่อฟังผ่านเรื่องราวของภรรยาโลทนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้ว่าจะได้รับการช่วยเหลือโดยตรงเลยนะ แต่การตัดสินใจในวินาทีสุดท้ายก็ยังส่งผลต่อชะตากรรมได้อยู่ดี
ใช่ค่ะ การลังเลของโลดเอยการไม่เชื่อของลูกเขย แล้วก็การเหลียวหลังของภรรยา เป็นเหมือนภาพสะท้อนใจมนุษย์จริง ๆ นะคะ ที่แม้จะเห็นภัยอยู่ตรงหน้าก็ยังยากที่จะตัดขาดจากสิ่งที่คุ้นเคย หรือว่าเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างสมบูรณ์
จริงครับ เป็นบทเรียนที่เอ่อน่าคิดตามมาก
ผู้ฟังล่ะคะคิดยังไงเรื่องการตัดสินใจของภรรยาโลตตอนเหลียวหลังมองเมือง ลองคอมเมนต์มาได้นะคะ
ๆ เรามาดูกันต่อเลยนะครับ หลังจากเมืองโสโดมโกโมราถูกทำลายไปแล้วเนี่ยเอ่อเรื่องของโลตกับลูกสาวที่รอดมาได้ ก็น่าสนใจมากเลย
ใช่ค่ะ โลตเขาก็ออกจากเมืองโสอา
อ้าวทำไมออกจากโซอาล่ะครับ นึกว่าจะปลอดภัยแล้ว
คือเขากลัวนะคะ อาจจะแบบว่าเพิ่งเห็นหายนะมาสดๆร้อนๆเลยไม่ไว้ใจที่ไหนแล้วมั้งคะ ก็เลยพาลูกสาวสองคนเอ่อไปอยู่ในถ้ำบนภูเขาแทน
ไปอยู่ถ้ำเลยเหรอครับ โหสามคนพ่อกับลูกสาวสองคน
ค่ะ แยกตัวออกมาเลย
มันคงเป็นอะไรที่แบบกดดันน่าดูนะครับ แล้วอยู่ในถ้ำนี่มันเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
ก็กดดันมากนะคะ ความโดดเดี่ยวเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นเรื่องลูกสาวคนโตเขาก็พูดกับน้องสาว
ว่าไงครับ
ก็บอกว่าเนี่ย บิดาของเราก็แก่แล้ว แล้วก็ในแผ่นดินนี้ไม่มีชายใดเหลืออยู่ ที่จะเข้ามาหาพวกเราตามธรรมเนียมของทั่วโลก คือเขามองไม่เห็นใครอื่นแล้วจริง ๆ นะคะ
เหมือนกับว่าโลกของพวกเขามันจำกัดอยู่แค่นั้นแล้วใช่ไหมครับ มองไปทางไหนก็ไม่มีใคร
ประมาณนั้นเลยค่ะ คงคิดว่านี่คือทางเดียวแล้วที่จะสงวนเชื้อสายของบิดาพวกเราไว้
แล้วทางที่ว่านี่คือ
ก็เลยวางแผนกันค่ะว่าจะเอ่อทำให้พ่อเมาเหล้าแล้วก็จะผลัดกันเข้าไปนอนกับท่าน
ฮะ หม่อมเหล้าพ่อตัวเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ เพื่อจะตั้งท้องอะค่ะ เป็นแผนที่เกิดจากความเชื่อว่าเอ่อต้องรักษาสายเลือดไว้ให้ได้
โอ้โห คิดกันแบบนี้เลยเหมือนพล็อตหนังเอาตัวรอดเลยนะครับเนี่ย
ใช่
แล้วแผนสำเร็จไหมครับ
สำเร็จค่ะ ในข้อ สามสิบสาม บอกว่าคืนแรกลูกสาวคนโตก็เอาเหล้าองุ่นให้พ่อดื่มจนเมาไปเลย
เมาแบบไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ค่ะ แล้วนางก็เข้าไปนอนด้วย แต่พระคัมภีร์ย้ำเลยนะคะว่า บิดาหาทราบไม่ว่าบุตรสาวนั้นมานอนกับตนหรือลุกไปเมื่อไหร่ คือโลดไม่รู้ตัวเลย
โอ้โห เมาหนักจริง แล้วคืนเดียวพอไหมครับตามแผน
ยังค่ะ วันต่อมาลูกสาวคนโตก็บอกน้องสาวอีกบอกว่า เมื่อคืนฉันนอนกับพ่อแล้ว คืนนี้เรามอมเหล้าท่านอีกแล้วตาเธอเข้าไปนอนบ้าง
ทำอีกคืน
ก็บอกเหมือนเดิมเลยว่า คืนนั้นลูกสาวคนเล็กเข้าไปนอนด้วย แล้วโลดก็ไม่รู้อีกว่าลูกมาตอนไหนไปตอนไหน
ไม่รู้ตัวทั้งสองคืนเลย แล้วผลลัพธ์นะครับเป็นยังไงต่อ
ผลก็คือลูกสาวทั้งสองคนก็ตั้งท้องค่ะ
กับพ่อตัวเอง
ทั้งสองคนเลย
แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงประวัติศาสตร์อิสราเอลด้วยนะครับ ลูกสาวคนโตคลอดลูกชาย ชื่อโมอับ
โมอับที่แปลว่าจากพ่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็บอกว่าเขาเป็นบรรพบุรุษของคนโมอับ ส่วนลูกสาวคนเล็กข้อ สามสิบแปด ก็คลอดลูกชายเหมือนกัน ชื่อเบนอัมมี
เบนอัมมีความหมายคือบุตรแห่งญาติของฉัน
ถูกต้องครับ แล้วก็เป็นบรรพบุรุษของคนอัมโมน ซึ่งทั้งสองชาตินี้ต่อมาก็มีเรื่องราวกับอิสราเอลเยอะเลยนะครับ
กลายเป็นต้นกำเนิดของชาวโมอับกับชาวอัมโมนนี่เอง มาจากสถานการณ์ในถ้ำนี้นี่เองนะคะ ซึ่งสองชนชาตินี้ในพระคัมภีร์ก็ดูจะมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างตึงเครียดกับอิสราเอลบ่อยๆ ส่วนใหญ่มักจะเป็นศัตรูกัน อย่างในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สาม ก็มีข้อห้ามเลยนะคะว่าคนอัมโมนหรือคนโมอับเนี่ยห้ามเข้าในที่ประชุมของพระเจ้า
อ๋อ ครับ
การบันทึกที่มาแบบนี้ก็อาจจะเป็นการอธิบายรากของความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีนี้ตามมุมมองของผู้เขียนพระคัมภีร์นะคะ
เข้าใจเลยครับ เป็นการปิดท้ายบทที่ สิบเก้า ที่แบบว่าทิ้งปมใหญ่ไว้เลย ต้นกำเนิดของสองชนชาติสำคัญ มาจากเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดามากๆในถ้ำแห่งนั้น
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าคิดต่อจริงๆ
ตอนนี้ก็จบเรื่องราวในบทที่ สิบเก้า แล้วนะครับ ผู้ฟังแหละครับ คิดยังไงเรื่องราวทั้งหมดในบทที่ สิบเก้า นี้ครับตั้งแต่เรื่องทูตสวรรค์ การต่อรองของอับราฮัม การทำลายโสโดมโกโมรา มาจนถึงเรื่องสุดท้ายของโลทกับลูกสาวในถ้ำ ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ กลับมาพบกับรายการท่องโลกไบเบิลทาง Bible Step ได้ใหม่ครับ
คิดเห็นอย่างไร หรือติชมรายการมาได้นะครับ รายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep ที่นี่ ที่เดียว